สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อเนาะจ้ะเนาะสำหรับเมนูแนวกินแลงบุ๋มเนาะจ้ะเนาะ บุ๋มมันเอาหมูแล้วก็หมักซอยแล้วก็หมักน้ำปลาซื่อนะจ้ะแล้วก็มาย่าง มาปิ้งใส่ใบตองพี่น้องเอ้ย โอ้ย แล้วบุ๋มก็สิเอานี่ห่ออีกเทิงๆเนาะจ้ะเนาะ เพื่อที่ให้กลับด้านได้เนาะจ้ะเนาะ เมนู <laughs> ที่เอิ้นเมนูหยังเนาะจ้ะเมนูคิดอยากซื่อน่ะพี่น้อง หมูหมักน้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ หมูหมักน้ำปลาแล้วก็มาย่างกินซื่อน่ะจ้ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะหน้าตา สงสัยถ่านเลาสิแรงโพดเนาะจ้ะเนาะ ย่างแบบหอมๆกินน้ำปลาบ่ายข้าวเหนียวร้อนๆโอ๊ย เว้ามาแล้ว <coughs> แม่มารน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยแตกอีหลีเด้อจ้ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พอดีบุ๋มมัน ตลาดนัดหว่างมื้อวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ แต่บุ๋มซื้อปลาหมึกมาหนวดปลาหมึกมา แล้วก็เอาบุ๋มหมักใส่ซอสหอยนางรม แล้วก็สิมาย่างกินเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็หมักไว้รอให้หมูเลาสุก รอให้หมูสุกดีก็สิย่างปลาหมึกนำก้นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตำน้ำจิ้ม เผ็ดๆส้มๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยั่วน้ำลายนะจ๊ะ น้ำลายบุ๋มแตกแล้วพี่น้องเอ้ยคิดเห็นก็แบบ โอ้โฮฟินๆ แนวกินแลงเนาะจ้ะมื้อนี้ เมนูคิดอยาก <laughs> คิดอยากพี่น้องเอ้ย นี่กำลังไอห่วยๆเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งหน้าตาต่อไปเนาะหน้าตาหมูย่างปิ้งน้ำปลาของบุ๋มก็เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะมึงสีสันดูล่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน
นี่เนาะไปเนาะจ้ะเนาะ
อันนี้บ่ได้เว้านั่นนะจ๊ะนะแบบ โอ๊ย น้ำลายไหลบ่เซา เบิ่งเนื้อแฮมนี่ขนาดเลยจ้ะ หมักน้ำปลา แล้วก็มาปิ้งอันนี้คือสุกแล้วเด้อจ้ะนี่คือเนื้อแฮมนะจ๊ะเนาะเสร็จไปแล้วเมนูหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นี่ก็จะย่างปลาหมึกต่อบัดนี้พี่น้องเอ๋ย อ้าวบุ๋มก็ฮอดเวลาเอาปลาหมึกหมักซอสหอยนางรมเนาะจ๊ะเนาะ ขึ้นเตาแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยบัดนี้ อื้อฮือ มีอยู่4หนวดจ้ะ มีอยู่4หนวด สิหนวดน้อยๆน้อยๆใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ย เอาจ้ะ บัดนี้ก็สิรอเลาสุกเนาะจ้ะเนาะเอานี่ลงไปก่อน เสียดายซอสหอยนางรม ลงไปใส่ต่อ หนวดใหญ่เติบ <laughs> บ่แม่นหนวดน้อยดอก แบบ นี่ก็เริ่มหอมแล้วจ้ะ ถูกเตา น้อยหนึ่งถูกถ่านกับความร้อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยหอมฟินๆเดี๋ยวมารอเบิ่งหน้าตาตอนสุกเด้อจ้ะเด้อปลาหมึกย่างของบุ๋มก็เริ่มแห้มแล้วนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าบุ๋มสิเอาถ้วยงุ้มไว้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ว่าย้านเราบ่แห้มทั่วถึงเนาะจ้ะเนาะ ย่างเตาถ่านหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย เซลอย่ากวนกันเซล อย่ากวนน้อง
น้องมัน
นอนอยู่ไผอยู่มันติ
อย่ากวนน้องเซี่ยว อย่ากวนน้องอย่ากวนน้อง
โอ้ถ้วยแหมนี่อย่าตีมันลูกอย่าตีมัน ซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเอาหน้าจอเข้าไปใกล้บ่ได้มันร้อน ร้อนอั่น เตาพี่น้องเอ้ย แบบ โอ้หอม ยั่วน้ำลายสุดๆ เดี๋ยวรอมาเบิ่งตอนใส่จานแล้วเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> คลิปนี้อาจสิบ่มีรีวิวเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่า กว่าสิไปตำพริกตำหยังแล้วเนาะจ๊ะเนาะแล้วก็ บุ๋มก็สิได้ไปซอยไปหยังใส่จานเนาะจ๊ะเนาะคลิปนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งว่า กับข้าวแลงมื้อนี้บุ๋มคือย่าง อั่น หมูหมักน้ำปลากับย่างปลาหมึกเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนสุกเด้อจ้ะเด้อตา
เป็นหน้า
หมึกย่าง ของบุ๋มเรียบร้อยแล้วเนาะจ๊ะเนาะนี่ก็หมู ก็ย่างเรียบร้อยแล้วเนาะจ๊ะเนาะนี่หมักนาว
ผมได้ยินเสียงรถเงียบบ่
เตรียมไว้ถ้าไปตำน้ำจิ้มเนาะจ๊ะเนาะ
ได้ยินเสียงรถ
เบิ่งหน้าตา
ได้ยินเสียงรถเงียบบ่ ฮะคือไม่
สำหรับคลิปนี้บุ๋มก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้
พี่ผมได้ยินเสียงรถเงียบ
จบคลิป พาย่างหมูกับย่างปลาหมึกแต่เพียงเท่านี้เนาะจ๊ะเนาะ สิไปซอยแล้วก็ตำน้ำจิ้มเนาะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า แล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่ง คลิปของบุ๋มเนาะจ้ะเนาะ ไปช้าก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อช่วงนี้ จ้องหน้าจอหลายบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะถ้าจ้องตัวหนังสือหลายก็บ่ไหววินหัวอยู่จ้ะ ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า